สวัสดีค่ะ ดิฉันนางทิพย์ภาภรณ์ สิมวิเศษค่ะ ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาสำนักงานเทศบาลตำบลคอนสารค่ะ ที่มีบทบาทในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกผัก เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะ ให้กับชุมชน
โดยได้ทำเกษตรผสมผสานอินทรีย์รอบบ้าน และพัฒนาพื้นที่บ้านให้เป็นแหล่งเรียนรู้การศึกษาอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบท
โดยเทศบาลตำบลคอนสารได้ร่วมทำ เอ็ม โอ ยู กับ วิทยาลัยเกษตร จังหวัดชัยภูมินะคะ เพื่อที่จะ นำมาเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับเยาวชนเด็ก แล้วก็ประชาชนในชุมชนที่ยังขาดโอกาสทางการศึกษา เพื่อจะมาเรียนหลักของการทำเกษตรกรรม โดยวิชาต่างๆนั้นนะคะ ก็จะมีเรื่องของการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ แปรรูป แล้วก็พัฒนาสินค้าในเรื่องของเกษตรด้วย ซึ่งจะทำให้ประชาชนในพื้นที่ของเราค่ะ ได้รับการศึกษาพัฒนาตนเองได้มากขึ้นในเรื่องของการแปรรูปเกษตร เพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้มากขึ้นค่ะ ได้ส่งเสริมในเรื่องของการปลูกผักปลอดภัยปลอดสารเคมีที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลคอนสาร และโรงเรียนเทศบาลบ้านฝายดินสอ ซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดของเทศบาลเองนะคะ ก็เป็นการเก็บ เมล็ดพันธุ์นะคะ หัวหอม เรียกว่าหอมแขกนะคะ ซึ่งเนี่ยค่ะเราหลังจากที่ เราปลูกนะคะเราก็จะมีดอกของเขา แล้วเราก็จะเก็บ ดอกนะคะ เป็นเม็ดพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ
แรงบันดาลใจนะครับ ไปเห็นที่บ้านคุณกุ้งเราว่าเราเราจะทำได้อยู่ แต่ถือว่าเป็นโชคดีมากที่โควิดมา เราได้สวนคืน เราได้พืชผักของเรา เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ไปตลาด สำหรับผักบางประเภทไม่ต้องได้ซื้อเลย เราใช้เวลาประมาณสองเดือนสามเดือนมีกินละ มีกินแล้วนะครับ